สวัสดีครับ FC คลิปนี้ก็จะให้ดูแปลงปลูกบ้านหนองไม้นาทันตะวันนะนี่เป็นแปลงพริกครับผม ตรงนู้นเป็นหลังอ่าง FC ไหม เป็นอ่างครับวันนี้หมอกเยอะนะฮะ นี่ครับผมอ่างบ้านหนองไม้นานะบ้านหนองไม้นาทันตะวัน คราวนี้เป็นสวนพริกครับผม พริกเยอะฮะทางนู้นก็เป็นพวกขิงพวกผักหนองไม้นาเราจะเป็นผักเยอะพวกพืชพันธุ์การข้ามไปดูฝั่งนู้นไปได้ป่ะไม่รู้นะ FC นู้นไกลๆนะฮะนู้นนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนเนาะไปนี่ทาง ตรงนี้เป็นท้ายอ่าง FC นี่ฮะท้ายอ่างอยู่นี่ นี่ครับผมท้ายอ่างเราจะไปฝั่งนู้นนะ นี่ท้ายอ่างครับผมจะไปได้เปล่านะฝั่งนู้นอ่ะ ตามมาได้ FC มาเจอสวนหม่อนนะ นี่สวนหม่อนครับผมตามได้ไหม FC น้ำนะเดี๋ยวจะข้ามคลองน้อยจะเป็นฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวนี้ก็บุกมาถึงฝั่งนี้นะ นู่นนะโนนในดงฤาษี นี่วันนี้บุกมาข้ามมาฝั่งนี้ทางเรามาเมื่อกี้นะเดี๋ยวไปดูที่ไปได้ต่อไหมเดี๋ยวจะให้ดูวิวบรรยากาศ การเกษตรเขตบ้านหนองไม้นานี่ไร่มอน แต่จะไปต่อไม่ได้เลย FC หลงทางกันเนี่ย หลงทางแล้วครับ FC ต้องกลับทางเก่าแล้ว